ที่หายใจเข้าเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นนึกง่ายๆนะเป็นฝุ่นที่มันลอยในอากาศ มันจะถูกดักได้ด้วยขนจมูกน้ำมูกนะครับเสลดในคอนะครับหรือแม้กระทั่งในท่อลมของเราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกซีเลีย คอยโบกพัดเอาฝุ่นพวกนี้ออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขนาดมันใหญ่ส่วนใหญ่ร่างกายกำจัดเองได้ แต่ถ้าขนาดมันเล็กกว่า10พวกนี้หายใจฟืดเนี่ยถึงหลอดลมเล็กๆเลยนะครับเนาะ เรื่องวันนี้ดีกว่า วันนี้เมื่อเช้าก็ ขอใช้เวลา แปลเป็นไทยคือถ่วงเวลาแล้วกันเนาะ เมื่อวันนี้ก็ตอนเช้าไปเข้า Journal Club ที่ศิริราชตอนเช้าเนาะ Journal Club คือ อะไรนะครับ Journal Club ก็คือ Club ก็คือ เหมือนหมอหมอมารวมกันนะครับตั้งแต่หมออาวุโสน้อยจนหมออาวุโสเยอะนะครับมารวมกัน Journal ก็แปลว่าวารสารทางการแพทย์นะครับก็คือเราก็จะมาอ่าน เด็กๆน้องๆเด็กๆก็มาอ่านวารสารทางการแพทย์ที่เพิ่งลงตีพิมพ์นะครับในรอบเดือนมีอะไรน่าสนใจก็เอามา present ให้ฟังกันนะครับแล้วก็เราบรรดา แพทย์ที่อาวุโสมากรวมทั้งอาจารย์เนี่ยก็ วิจารณ์ paper นั้นนะครับพร้อมทั้งให้ ข้อคิดให้ประสบการณ์ให้การบ้านให้พวกเราไปทำกันต่อ ผมชอบฟังไอ้พวก journal เนี่ยนะครับก็ไปที่ศิริราชทุกๆวันพฤหัสเนี่ยมานาน ติดต่อกันเนี่ยมาประมาณสัก4 ปี 5 ปีแล้วนะครับเนาะงั้น ลูกศิษย์ที่จบจากศิริราช สถานการตกแต่งเนี่ยก็จะเห็นผม เกือบๆทุกวันพฤหัส ปีหนึ่งถ้าจะไม่ได้เข้าก็ไม่เกิน 3-4 ครั้งครับส่วนใหญ่ก็ถ้าว่างก็ไปหมด มีแต่ช่วงโควิดเนี่ยที่อาจจะ ห่างหายจากวงการไปหน่อยนะครับเพราะว่า เขาไม่ให้ไปนะครับก็เลยต้องใช้ซูมออนไลน์ นะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็ยังมีซูมออนไลน์อยู่นะครับแต่ว่าผมก็ไม่ชอบไง บางทีฟังแล้วพวกนี้ไปอยู่ในบรรยากาศ สนุกกว่าเหมือนดูคอนเสิร์ตนะครับดู DVD คอนเสิร์ตกับไปดูคอนเสิร์ตของจริงความรู้สึกก็ไม่เหมือนกัน นะครับก็เลย ตื่นเช้าหน่อยนะครับแล้วก็ไป ร่วม ประชุมนะครับแล้วก็ได้เจอครูบาอาจารย์นะครับได้เจอน้องๆนะครับก็มีความสุข เนาะ กลับมาเรื่องนะครับเมื่อเช้าก็พูด น้องๆก็พูดไป2 paper เนาะก็ paper แรกก็เกี่ยวเรื่องกับการเติมเอาไขมันนะครับมาเติม ในหน้าอกในคนไข้ที่เป็นมะเร็ง นะครับก็เปรียบเทียบข้อดีข้อด้อยอะไรเงี้ยมันต้องระวังเรื่องการเป็นซ้ำอะไรไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็ผ่านไปไม่ได้มีอะไร แต่ที่2เนี่ย เป็น paper ที่สนุกนะครับก็คือเรื่องของ นี่เรื่องของศัลยกรรมเสริมสร้างแก้ไขความพิการแล้วนะครับก็คือเขาจะพูดในเคสที่ คนไข้นิ้วขาด เนาะคนไข้นิ้วขาดคือมันไม่ได้ขาดแบบยาวๆนะขาดแบบปลายนิ้วอะ บริเวณเล็บนี่เลยอะนะครับมันก็จะแบ่งเลเวลของการขาดไปนะครับก็ที่เราคุยกันว่า เราจะใช้ต่อวิธีไหนนะครับปกติเนี่ย ให้เราคิดถึงอวัยวะเวลาถ้ามันมีอะไรขาดจากร่างกายเนี่ยเวลาเราต่อเนี่ย โอเคเราต่อกระดูกต่อเส้นเอ็นใช่ไหมครับต่อ เส้นเลือดเส้นประสาทนะครับแต่สิ่งที่สำคัญคือเอาตรงเส้นเลือดก่อนเส้นเลือดมันก็ต้องมีขาเข้าไปส่วนที่ขาดกับขาออก ใช่ไหมครับทีนี้ก็ paper นี้ก็พูดถึงมันขาดค่อนข้างปลายเราจะต่อยังไงดีนะครับ ก็ มันปลายมากๆนะครับก็ใน paper เขาแนะนำว่าต่อเส้นเดียวก็พอนะครับเขาเรียกต่อ pulse artery เส้นเดียวก็พอนะครับ ก็เลยทำให้ผมคิดถึง วัยเด็กไม่ได้วัยเด็กครับตอนสมัยเป็นแพทย์ เรียนเป็นศัลยแพทย์ตกแต่งนะครับคือเรียนศัลยแพทย์ตกแต่งมาเรียน5ปี ก็เรียนปีที่5นะครับก็ได้มีโอกาสไปเขาเรียก rotate ออกไปโรงพยาบาล ต่างจังหวัดนะครับตอนนั้นก็ไปที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่น นี่เล่าให้ฟังอยากเล่ามากเลยนะครับ จริงๆมีรูปได้นี่อยากจะเอารูปประกอบเลยเนาะ ประเด็นก็คืองี้ก็ ผมไปช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาคมเนาะ ไปช่วงนั้นเนี่ย ปรากฏว่าเป็นช่วงเขาเกี่ยวข้าว แล้วก็อยู่2เดือนเนี่ย ไอ้ส้มตำมันกินทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่น่า ประหลาดใจมากคือคนไข้นิ้วขาดมาแทบทุกวัน นะครับคือขาดบ้านเขาเนี่ยมันไม่ได้ขาดแบบกรุงเทพนะครับ ขาดกรุงเทพมันโดนของมีคมตัดขาดใช่ไหมเขาเรียก คัดบูนไอ้นี่มันต่อไม่ยากเท่าไหร่ใช้เวลานิ้วหนึ่งสมัยตอนเป็น resident นะครับตอนนั้นอายุ30ต้นๆเนี่ยต่อนิ้วหนึ่งรวมเซ็ตผ่าตัดอะไรด้วยก็ประมาณสัก2ชั่วโมง2ชั่วโมงนิดๆก็เสร็จละ แต่เคสที่เจอที่ขอนแก่นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นมือเข้าเครื่อง สมัยนั้นเนี่ยเดือน11เดือน12ก็จะเป็นช่วงที่เขาเกี่ยวข้าว มือเข้าเครื่องแล้วมันโดนกระชาก คือนิ้วขาดด้วยแล้วก็หลุดทั้งเอ็นไปด้วยนะครับเนาะนี่เจอเยอะมากเลย2เดือนที่ผมต่อไปประมาณ30กว่านิ้ว นะครับแล้วบางรายมาไม่ได้มานิ้วเดียวมา4นิ้วเงี้ย นะครับต่อเสร็จ36ชั่วโมงนะครับออกมาเจออีกรายรอ consult อยู่ที่ห้องฉุกเฉินโอ้โหก็แทบสลบเลยนะครับเนาะนี่ก็เล่าให้ฟังแต่เคสที่น่าสนใจคือ มันมีวันหนึ่งคนไข้เป็นเด็กอายุประมาณสัก4ขวบ ผมจำได้เลยครับเล่นอีโต้เด็กผู้หญิงเล่นทำกับข้าวเนาะเล่นอีโต้ สับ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 นะครับเนาะ สับกับข้าวแล้วสับโดนนิ้วตัวเองเด็ก4ขวบนิ้วนิดเดียวแล้วก็สับโดนปลายนิ้วชี้ตัวเองประมาณครึ่งเล็บอะครับ โดนครึ่งเล็บ แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลหนองคายนะครับแล้วคุณหมอก็ เอาด้ายเย็บปิดปลายเลยนะครับแล้วบอกพ่อเด็กว่าต่อไม่ได้ คุณพ่อแกก็ เอานิ้วแช่น้ำแข็งนะครับ เนาะมันก็มีวิธีการแช่นะครับซึ่งเดี๋ยววันหลังเล่าให้ฟัง เดินทางมาที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่ผมอยู่เวรพอดี นะครับ คุณคิดดูนะพวกเราคิดดูนะเด็กตัวนิดเดียวนะครับ4ขวบ เด็กผู้หญิงนะแล้วปลายเล็บนิ้วชี้ของเด็ก4ขวบมันจะเล็กขนาดไหนเล็กมากเลยนะครับ ก็มาถึงห้องฉุกเฉินนะครับผมก็เพิ่ง ต่อนิ้วเสร็จไป4นิ้วยังไม่ได้นอนเลยนะครับแล้วก็สโลสเลมากแล้วก็ออกมาจากห้องผ่าตัดเนี่ยพยาบาลก็โทรแจ้งว่ามีเคสนิ้วขาด มาที่ห้องฉุกเฉิน ผมก็ไปใช่ไหมครับก็ไปก็ ดูนิ้ว คือในใจ พูดภาษา สุภาพเหมือนกันนะข้าพเจ้าจะหาเส้นเลือดยังไงเนี่ยมันปลายแบบเหมือนเล็กประมาณเหมือนเศษเนื้อติดฟันผู้ใหญ่อะเล็กมากเลยนะครับเนาะ ก็จะทำไงดีนะครับแล้วก็เพิ่งเหนื่อยจากเคสเมื่อกี้มาด้วยนะครับต่อ4นิ้ว36ชั่วโมงนะครับไม่ได้นอนเลยนะครับ ก็ไม่รู้ทำไงดีนะครับก็แต่เห็นหน้าคุณพ่อเขาเนี่ยมากคุณพ่อเขาแบบ มาด้วยความหวังอะ คือเขาลูกสาวได้ไงเขาก็อยากให้ลูกสาวเขาโตไปเป็นสาวครบ32ไงนะครับ ก็พูดแบบ ผมก็เลยต้องพูดแบบพระเอกหนังไทยวันนั้นรู้สึกเป็นพระเอกเลยนะครับบอกว่า หมอจะพยายามสุดความสามารถนะครับคุณพ่อคุณพ่อไม่ต้องเป็นห่วง นะครับ ก็ให้คุณพ่อไปพักเด็กก็งดอาหาร ให้ได้ตามระยะเวลาอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ปรึกษาคุณหมอดมยาเซตห้องผ่าตัด ระหว่างที่รอเนี่ย <coughs> จำไม่ได้เลยสมัยเด็กๆนะครับ <coughs> นึกอะไรไม่ออกให้โทรหาอาจารย์ ตอนนั้นก็ประมาณสักค่ำๆแล้วนะครับก็โทรหาอาจารย์นะครับก็ กราบขอบพระคุณอาจารย์ ศาสตราจารย์คลินิกนะครับนายแพทย์สุรศักดิ์ เมืองสมบัตินะครับอาจารย์ที่ผมเคารพรักเป็นอย่างยิ่งนะครับปัจจุบันท่านเกษียณแล้วนะครับ ก็โทรหาอาจารย์นะครับอาจารย์ครับผมเจอเด็กนิ้วขาดปลายเล็บเลยอาจารย์ผมต้องทำไงดีคือในใจคือผมถอดใจอยู่แล้วว่าเข้าไปเดี๋ยวว่าจะไปคุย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 นิดหน่อยไม่มีก็เย็บปิดแล้วก็มาบอกพ่อเขาว่าต่อไม่ได้จบเพราะกูเหนื่อยยิบหายเลยนะครับเหนื่อยมาก ก็เข้าผ่าตัดไป แบบนั้นนะครับแต่ว่าก่อนเข้าเนี่ยก็โทรหาอาจารย์ก่อน อาจารย์ก็บอกว่าแล้วลือจะทำยังไง ก็ผมไม่รู้จะทำไงดีอาจารย์ไอ้เคสที่ต่อมาเมื่อกี้4นิ้วเนี่ยก็ท่าทางจะติดแค่นิ้วเดียวนะครับ ก็กำลังล้ากำลังเหนื่อยกำลังเซ็งอยู่พอดีเลยอาจารย์บอกลือไม่ต้องคิดอะไรมาก มันต้องยึดกระดูกเนี่ยหรือเอาเข็มฉีดยาไอ้ปลายเข็มเล็กๆเนี่ยเสียบแทนลวดไปเลยนะครับเสร็จแล้วลื้อหาเส้นเลือดเส้นเดียวให้เจอบริเวณด้านล่างเนี่ย เขาเรียก pulse artery หรือต่อเส้นเดียวพอ หรือต่อให้ได้หาให้เจอต่อเส้นเดียวพอแล้วจบ ผมก็งงอาจารย์แล้วเส้นเลือดดำไม่ต้องต่อกลับแล้วครับ อาจารย์บอกไม่ต้องหรือต่อไปเลย นะครับเราก็โอเคต่อก็ได้ เคสเนี่ยในใจตอนที่ผมเจอเคสนี้แต่แรกเนี่ยคือผมคิดอยู่แล้วว่ามันไงไม่น่าติดอ่ะ คือรูปถ่ายตอนนิ้วขาด ก่อนผ่าเนี่ยก็ไม่ได้ถ่ายรูปไว้มีแต่เอ็กซเรย์ ก็ทำตามที่อาจารย์บอกนะครับก็เข้าไปคุณหมอดมยาก็ทำให้เด็กหลับ สลบนะครับใส่ท่อหายใจให้เด็กหลับนะครับแล้วก็ ต้องพันต้นแขน ห้ามเลือดไม่ให้เลือดมันไหลมานะครับแล้วก็ คุยหาตอเส้นเลือดให้เจอที่ตัวนิ้วที่หลุดแล้วก็ตัวโคนนิ้วที่อยู่ติดกับตัวคนไข้ จนเจอโชคดีเขาเจอเส้นเลือดทั้งสองฝั่ง นะครับผมก็ พยายามต่อด้วยความตั้งใจเขาใช้เรียกว่าใช้ไนลอนเบอร์10นะครับ10นี่คือเล็กกว่าเส้นผมอีกต้องใส่กล้องจุลทรรศน์แบบตั้งโต๊ะใหญ่ๆเนาะ ต่อกล้องจุลทรรศน์ ก็เย็บนะครับเย็บเสร็จปั๊บก็ ปล่อยเรียก tourniquet ที่รัดเลือดต้นแขนนะปล่อยออกนะครับก็ปรากฏว่าปลายนิ้วของเด็กเนี่ยมันแดงขึ้นมาสะใจ ผมนี่โคตรมีความสุขเลยเนาะ ก็แต่ยังไม่ไว้ใจคือเราต้องเข้าใจก่อนว่านิ้วเด็กมันติดแล้วแต่ว่ามันแค่หลังผ่าตัดทันทีไง มันต้องรอดูอย่างน้อยก็ต้องมี 24-48 ชั่วโมงแรกสำคัญที่สุดเพราะว่าไอ้ท่อที่มันต่อเส้นเลือดเนี่ยมันมีโอกาสตันได้ นะครับ ก็เลย ใช้เวลาประมาณสัก2ชั่วโมงมั้งก็ต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ไปพักฟื้นนะครับแล้วก็ผมก็ กลับหอข้าวปลาไม่ได้กินสลบไปเลยนะครับ นอนสลบไปตื่นมาเช้านะครับสายๆแล้วก็ไปเขาเรียกไปลาวอร์ดตอนเช้าก็ไปดูเคสที่ก่อนเลยนะครับ ไอ้เคสก่อนหน้านั้นที่มันต่อไว้แล้วมันติดแค่นิ้วเดียวนะอันนี้มันรู้ผลลัพธ์อยู่แล้วก็ยังไม่ไปดูไปดูเด็กก่อน นะครับ ก็ <coughs> ไปดูเคสนี้ ก็เวลาพันนิ้วไว้ก็ผมก็ดูให้มันเปิดโชว์ปลายนิ้วไว้หน่อยเวลาเราพันแผลคนไข้ใช่ไหมครับก็ ไปชะโงกดูพร้อมทั้งลุ้นในใจว่ามันจะติดไหมนะครับว่านิ้วเนี่ยจะติดไหม ก็ปรากฏว่าปลายนิ้วแดงดี ผมนี่ยิ้มอย่างความสุขแต่ว่า เราไม่เชื่อมันอาจจะแดงเป็นคราบเลือดก็ได้ก็เลยเอา เข็มฉีดยาเล็กๆนะไปเจาะปลายที่ต่อไว้ปรากฏว่าเลือดไหลแดงสดๆเลย ผมก็เลยหันไปหาคุณพ่อว่าคุณพ่อครับดีใจด้วยนะครับ นิ้วของลูกคุณพ่อ ติดเรียบร้อยดี มันเป็นครั้งแรกนะครับที่ผมมีความรู้สึกว่ามันมีบางอย่างที่มีค่ามากกว่าเงิน อยากให้เราไปอยู่ตรงนั้นจังเลยอ่ะ คุณพ่อนี่ตาฉ่ำน้ำตานี่ไหลนองหน้าเลย เรานี่มีความสุขที่สุดในโลกเลยนะครับเนาะก็ เป็นหนึ่งในความสุขไม่กี่อย่างนะครับที่มันไม่ได้ใช้ตังค์อะนะครับ ทำงานนี้ไม่ได้สตางค์เลยเนาะแต่ว่าก็มีความสุขสุดๆและเคสนี้ก็สามารถกลับบ้านได้ภายใน7วัน นะครับ ก็เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้นะครับก็เดี๋ยวจะมีโอกาสไปขอนแก่นเนี่ยคงจะต้องไปหาประวัติให้เจอว่าเด็กคนเนี้ย คือใครผมจำไม่ได้เลยอะนะครับเนาะก็เด็กคนนี้ถ้าเป็นสาวแล้วนะครับตอนนั้นอายุ4ขวบบวก ตอนนี้ก็20กว่าปีน่าจะประมาณ26 27แล้วมั้งนะครับถ้าจำ ลุงหมอได้นะครับติดต่อลุงหมอมาด้วยเนาะ ก็เป็นความสุขที่อยากจะเล่าให้ฟัง ถ่วงเวลาได้ที่แล้วเนี่ย สองทุ่มห้านาที เล่าไปนี้น้ำตาซึมนะครับเนี่ย รูปถ่ายแล้วไม่มีไงมันมีแต่ รูปกระดูกอะรูป before ไม่มีเพราะว่าในใจมันแพ้ไปแล้วไงเพราะไม่คิดว่าจะติด แต่โชคดีที่มันติดก็เลยได้ข้อคิดนะครับวันนี้ เคสอะไรไม่ว่าจะยากง่ายผมถ่ายรูป before ไว้ก่อนเลยนะครับ after เนี่ย มันอยู่กับเราอยู่แล้วนะครับเนาะ จบ อ่ะเข้าเรื่องนะครับก็ มาเข้าเรื่องของ clean air กันเนาะ อากาศที่สะอาดเป็นยังไงเนาะก็เล่าให้ฟังดังนี้นะครับก็ไม่ได้จะอะไรมากนะครับ พอดีในกลุ่มปิดเมื่อวานเนี่ยเราพูดถึงทุกๆอย่างเนาะไม่ว่าเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการออกกำลังกายเรื่องของน้ำดื่มนะครับทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของอากาศบ้าง เพราะว่าใครจะไปรู้นะครับว่าอากาศที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันมีผลต่อสุขภาพเราเยอะมากๆเลยนะครับ อดอาหารเนี่ยอาจจะใช้เวลา หลักหลายๆวันเป็นอาทิตย์นะก่อนจะเสียชีวิตนะครับอดน้ำอาจจะได้สัก7วัน แต่อดอากาศนี่ผมว่า4นาทีก็จบแล้วจริงไหมครับเนาะเห็นอากาศก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็จะให้ไอเดียเบื้องต้นว่า อากาศที่ดีมันเป็นยังไงนะครับเนาะ อันนี้คือข้อมูลจาก WHO เนาะครับก็มาเล่าให้ฟังดังนี้นะครับเนาะ ก็มันมีความ อัตราการตายที่เกี่ยวข้องกับอากาศเป็นพิษนะครับ Air pollution ก็คือมลภาวะทางอากาศโดยเฉพาะอากาศนอกบ้าน และอากาศในบ้านเขาพบว่ามันมีคนต่อปีนะครับประมาณ 2.2 ล้านคนเซกลมๆว่า 2 ล้านคนเนี่ยต้องตายก่อนเวลาควรทุกๆปี ตายจากโรคอะไรบ้างอันนี้คือที่เราฟังนี่คือแค่อากาศไม่สะอาดนะครับเป็นอะไรได้บ้างโรคหัวใจขาดเลือดก็มีผลนะครับ มีอะไรอีกสโตรกก็มีผลนะครับ มีอะไรอีกนะครับ COPD นะครับคือโรคปอดเรื้อรังอันนี้ตรงไปตรงมาอากาศไม่ดีกับปอดมันตรงๆมาอธิบายได้แต่กับหัวใจกับสโตรกทางสมองด้วยเนี่ยมันก็เกี่ยวข้องด้วยนะครับหรือแม้กระทั่งมะเร็งปอด นะครับมันมีแร่บางชนิดโดยเฉพาะแร่ใยหินเนี่ย ซึ่งมันมีผลต่อการเป็นมะเร็งปอดในคนหลายๆคนนะครับไม่ใช่แค่บุหรี่นะครับเนาะหรือแม้กระทั่งข้อที่8คืออากาศที่ไม่สะอาดเนี่ยก็รวมทำให้เรา ติดเชื้อในช่องในปอดได้ด้วยนะครับนิวโมเนียนั่นเองนะครับทำให้เรา ประชากรโลกเนี่ยตายก่อนเวลาอันควรประมาณ2ล้านคน เยอะไหมเยอะมากเลยนะครับ สไลด์มีประมาณ 4-5 สไลด์นะครับแต่อยากจะแชร์ให้เราฟัง มีอะไรอีกนะครับอันนี้ก็ WHO เหมือนกันนะครับเขาพบว่ามีคนตายประมาณ4ล้านคนทุกๆปี เกิดจากการ สัมผัสอากาศที่ไม่ดี เมื่อกี้ตายกับเวลาอันควร2ล้านคนนะครับอันนี้คือเบ็ดเสร็จหลงจ้งแล้วทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับอากาศไม่ดีเนี่ย4ล้านคน นะครับ โดยเฉพาะ ไม่ใช่อากาศนอกบ้านนะครับอากาศในบ้านนะครับ household exposure อากาศในบ้านเนี่ย มีสารพิษบางอย่างที่ทำให้เราถึงแก่กรรมได้ ประมาณ8ละประมาณ4เกือบ4ล้านคนต่อปี นะครับคำถามคือในบ้านมีอะไรบ้างเช่น ทำกับข้าวนะครับข้าวเหมาบางอย่างหรือแม้กระทั่งสารระเหยที่ใช้ใน บ้านบางอย่างนะครับมันเป็นสารระเหยที่ตกค้างในบ้านเราหายใจเข้าทุกๆวันเนี่ย ก็มีผลเสียต่อสุขภาพได้มันเนี่ย สาร เคมีบางอย่างที่ใช้ในบ้านและระเหยเป็นไอที่อยู่ในบ้านโดยเฉพาะบ้านที่ติดแอร์เป็นระบบปิดเนี่ย เป็นสิ่งที่ต้องระวังนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์ในบ้านทำความสะอาดบ้านหรือแม้ทำอาหารในบ้าน การมีอากาศเสียค้างอยู่ในบ้านเนี่ย ก็มีผลเสียต่อสุขภาพเรา มากถึง4ล้านคนต่อปีซึ่งก็ไม่น้อยเลยนะครับ ที่มีหนำซ้ำสไลด์สุดท้ายแล้ว อันนี้มาเร็วนะ วันนี้หิวข้าวมาเร็วไปเร็วก็คือว่า ในโลกเนี่ยนะครับ เขาพบว่ามีอากาศที่ผ่านเกณฑ์ของ WHO เนี่ยแค่ 9% เท่านั้นเอง คือ WHO เขาจะมี guideline ของอากาศที่สะอาดเนี่ยเป็นยังไงบ้างซึ่งอยู่ในสไลด์ถัดไปแสดงว่าพื้นที่บนโลกเนี่ย 90% นะครับมีอากาศที่ไม่สะอาด ไม่ว่าจะนอกหรือในสถานที่ก็ตามนะครับ น่ากลัวไหมครับน่ากลัวเนาะอันเนี้ย ที่จะบอกคือ มันมีพื้นที่ที่อากาศสะอาดในโลกเนี่ยเหลือน้อยลงทุกทีทุกทีมันแค่ 9% เท่านั้นเองซึ่งเราคงไม่อาจจะได้อยู่ใน 9% นั้นตลอดเวลาก็ได้นะครับเนาะ นี่มาดูนี่นะครับทีนี้ guideline หรือทาง WHO องค์การอนามัยโลกเขาก็จะกำหนดมาตรฐานของอากาศที่สะอาดเป็นยังไงบ้างนะครับเนาะก็อันนี้ก่อน ผมว่าพวกเราคุ้นในตัวนี้เนาะ PM 2.5 เนาะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าคือยังไงนะครับก่อนไปสไลด์นี้เนี่ยผมเล่าให้ฟังดังนี้ อากาศที่หายใจเข้าเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นนึกง่ายๆนะเป็นฝุ่นที่มันลอยในอากาศนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือเป็นแก๊สที่ละลายไปในอากาศเลยไอ้แบบแรกเนี่ย ถ้ามีเครื่องดักจับมันพอจะดักได้แต่ส่วนที่มันละลายในอากาศเนี่ยมันดักจับไม่ได้นะครับเช่นพวกก๊าซต่างๆก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์ซัลเฟอร์ไดออกไซด์เป็นต้นนะครับพวกเนี้ย มันจะละลายไปในอากาศเลยเครื่องกรองอะไรยังไงมันก็เอาไม่อยู่นะครับมันก็จะเข้าไปถึงปอดเลยอันนี้เดี๋ยวเราไว้ในพูดอีกประเด็นหนึ่งนะครับเอาประเด็นแรกก่อนไอ้ฝุ่นผงรวมทั้งแบคทีเรียไวรัสเชื้อโรคทุกชนิดเนี่ยผมจะถือว่าเป็นสิ่งที่มันแขวนลอยในอากาศ คิดง่ายๆตามนี้ไอ้คำว่า PM เนี่ยก็คือเป็นขนาดของโมเลกุลนั่นเองนะครับที่ฟุ้งลอยของอนุภาคที่ฟุ้งลอยอยู่ในอากาศ แบ่งง่ายๆดังนี้นะครับเอาเลข10เป็นตัวแบ่งนะครับคือถ้าอนุภาคมันใหญ่กว่า10เนี่ย ไมครอนเนี่ย10ไมครอนคือไมโครเมตรเนี่ยนะครับ มันจะถูกดักได้ด้วยขนจมูกน้ำมูกนะครับเสลดในคอนะครับหรือแม้กระทั่งในท่อลมของเราเนี่ยมันจะมีเขาเรียกซีเลีย คอยโบกพัดเอาฝุ่นพวกนี้ออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าขนาดมันใหญ่ส่วนใหญ่ร่างกายกำจัดเองได้ แต่ถ้าขนาดมันเล็กกว่า10พวกนี้หายใจฟืดเนี่ยถึงหลอดลมเล็กๆเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่องค์การอนามัยโลกเขากำหนดมาเขาถึงกำหนดไว้ค่า2ตัวนี้ PM 10 นี่คือลงไปถึงปอดได้นะครับ แต่ PM 2.5 เนี่ยลงไปถึงปอดยังไม่พอนะครับดูดซึมเข้ากระแสเลือดได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงที่ประมาณต้นๆของทุกๆปีที่เรามีฝุ่นเยอะๆครับ ที่เราใส่หน้ากากกันนะครับ คือ PM 2.5 ไอ้พวกเนี้ยมันไม่ได้เข้าปอดอย่างนี้นะครับมันเข้าถึงกระแสเลือดเลย นะครับโดยที่ WHO เขากำหนดไปเลยนะครับว่ามาตรฐานของ PM 2.5 ไม่ควรจะเกิน10ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร ถ้าเป็น PM 10 ก็ประมาณ20 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับก็หาเครื่อง จำเบอร์นี้ไว้นะครับ PM 2.5 ก็ 10 ถ้า PM 10 ก็ประมาณ20นะครับจำนี้ไว้ นะครับเนาะ ประเด็นคือเราอยู่ในเมืองหลวงใช่ไหมครับเราคงไม่สามารถหายใจเอาอากาศดีๆได้ตลอดเวลานะครับเนาะคนบางคนบอกว่าอยู่ในบ้านอากาศน่าจะดีซึ่งมันก็ไม่ใช่นะครับอากาศในบ้านนี่ก็ มันมีงานวิจัยออกมานะครับว่าอากาศในบ้านเนี่ยเผลอๆได้ฝุ่นละอองมากกว่านอกบ้านด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> ถ้าเราจะต้องอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในเมืองใหญ่ที่มีมลภาวะเยอะๆก็อาจจะเป็นการดีในการเลือกใช้ เครื่องฟอกอากาศร่วมด้วยนะครับก็มีมากมายหลากหลายยี่ห้อ นะครับซึ่งเราก็ไปสามารถค้นดูได้นะครับก็จะมีองค์กร ให้ standard หรือมาตรฐานของเครื่องฟอกอากาศหลายๆยี่ห้อเลยนะครับก็ลองไปกดดูนะครับซึ่งอันนี้ขออนุญาตไม่พูดถึงยี่ห้อแล้วกันเพราะมันมีเยอะมากเลยเพราะว่ามันมี ข้อบ่งชี้อะไรบ้างไปกรอง PM 2.5 ได้ไหมมันต้องกรองได้หรือเปล่าก็ต้องไปหาดูนะครับ2เนี่ย ยิ่งช่วงโคโรนาไวรัสระบาดเนี่ยมันเป็นไวรัสขนาดเล็กก็ต้องดูว่า1ขนาดโคโรนาไวรัสเนี่ยมันเล็กเท่าไหร่ นะครับและเครื่องกรองเรามันมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับก็ต้องไปหาดูนะครับเนาะแล้วก็ลองดูว่ามัน คุ้มค่าคุ้มราคาไหมนะครับ ส่วนในเครื่องฟอกอากาศที่ติดมากับเครื่องปรับอากาศเนี่ยอันนี้ก็ผมว่าให้ question mark ไว้ก่อนนะครับว่ามันอาจจะไม่พอกับปริมาตรของห้องที่เราอยู่ก็ได้ ในบางระบบเนี่ยมีการติดตั้งเครื่อง ฟอกอากาศในห้องต่างหากเลยนะครับติดเหมือนแอร์เลยนะครับเนาะอันนี้ก็แพงหน่อยแต่ทีเดียวก็จบนะครับเหมือนห้องผ่าตัดอย่างนั้นเลยนะครับเนาะ ก็ค่าใช้จ่ายก็จะสูงหน่อยนะครับแต่ข้อดีคือไม่ต้องเคลื่อนย้าย ข้อด้อยคือถ้าเราย้ายที่อยู่ย้ายห้องเนี่ยมันย้ายตามไปไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ นี่กลับมาดูที่สไลด์เนาะ ครึ่งบนเนี่ย ก็จะเป็นฝุ่นผงที่มันลอยในอากาศที่พอจะแยกออกได้นะครับ พร้อมกับแบคทีเรียไวรัสเนาะแต่ตัวล่างเนี่ยนะครับ โอโซน ไนตริกหรือไนตรัสออกไซด์ไม่แน่ใจนะแล้วก็อันนี้คือซัลเฟอร์ไดออกไซด์พวกเนี้ยมันละลายไปในอากาศมันแยกไม่ออก ต่อให้เครื่องฟอกคุณสมบัติดีแค่ไหนก็แยกไม่ได้ นะครับเนาะเพราะเนี้ย ต่อให้เราอยู่ใน เมืองหลวงใช้เครื่องฟอกก็จะยังมีก๊าซพวกนี้อยู่ หรือต่อให้เราอยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่เชียงใหม่ <coughs> อยู่บนดอยอากาศดีๆเจอฝุ่น PM 2.5 ก็แย่เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> เดี๋ยวนี้มันจะมีเครื่องวัด อากาศนะครับเนาะ ผมยังซื้อไว้เลยนะครับซื้อทาง Shopee อ่ะเนาะเป็นกล่องเล็กๆประมาณไม่ขีดเนี่ย มันสามารถวัดค่า PM 2.5 ได้ ก็ลองซื้อหามาใช้กันนะครับเนาะแล้วก็ถ้าเราอยู่ในที่ที่อากาศไม่ดี นะครับก็อยู่ในระบบปิดเช่นอยู่ในบ้านอยู่ในออฟฟิศอยู่ในที่ทำงานก็หาเครื่องฟอกอากาศมาไว้ ใช้งานนะครับหรือบางยี่ห้อนะครับ ถ้าเราเป็นคนที่ขับรถบ่อยๆเนี่ยมันก็มีเครื่องฟอกอากาศที่อยู่ในรถด้วยนะครับก็ลองหามาใช้กันดูแต่ถ้าต้องขึ้นรถเมล์ไปอยู่ในที่สาธารณะอันนี้มันช่วยไม่ได้ละไอ้ที่มันช่วยได้ก็คืออาจจะเป็นหน้ากาก อนามัยก็เอาไม่อยู่นะครับต้องเป็นหน้ากากอย่างน้อยต้องมี N95 ซึ่งชิ้นหนึ่งก็ตกประมาณหลักร้อยกว่าบาท นะครับก็ต้องอาจหาพวกนี้มาใช้เอา นะครับ จบแล้ว เนาะ ก็แชร์สไลด์ให้เราพวกเราเห็นสั้นๆประมาณนี้นะ ก็ขออนุญาตใช้เวลาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ที่จะเล่าให้ฟังสำหรับมิตรรักแฟนเพลงเนาะวันอาทิตย์นี้คนที่ไปเที่ยวRoyal Hill Golf Resort and Spa กันเนี่ยผมก็จะมีเวลาครึ่งชั่วโมง เล่าให้พวกเราฟังเรื่อง Weight Loss Plateau นะครับอันนี้เสียใจด้วยนะครับไม่มี ดูย้อนหลังเนาะ ก็ สงวนสิทธิ์เฉพาะคนที่ไปในงานเท่านั้นเนาะ ก็ไปฟังกันก็ Weight Loss Plateau คืออะไรก็คือว่าคนที่ลดน้ำหนักมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ย น้ำหนักไม่ลงต่อ เพราะอะไรนะครับเราไปฟังกันนะครับรายละเอียดก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงจบเข้าใจง่ายๆกัน นะครับ ก็ขอจบ การสัมมนาออนไลน์แต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันออนไลน์ใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ